ท่ามกลางการพัฒนาและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ส่งผลให้บุคลากรด้านการจัดการการค้า นักธุรกิจ นักวิเคราะห์ นักวิจัย นักการตลาด และนักบริหารธุรกิจมืออาชีพ เป็นที่ต้องการของสังคม คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยทักษิณ ตระหนักถึงความสำคัญของธุรกิจการค้าและการลงทุน จึงได้มุ่งผลิตบัณฑิตจากรุ่นสู่รุ่น อย่างสอดคล้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ กว่า ยี่สิบ ปี ที่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ได้จัดการเรียนการสอนจากจุดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามในหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตแห่งแรกในภาคใต้ คณะได้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาและการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นเพื่อจะเป็นคณะชั้นนำในการผลิตนักเศรษฐศาสตร์และนักบริหารธุรกิจมืออาชีพ ผู้เรียนจึงต้องมีความพร้อมด้านทักษะและความรู้เชิงตัวเลข ภาษาอังกฤษ เศรษฐกิจ การค้า และการบริหารธุรกิจเป็นสำคัญ ปัจจุบัน คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ได้เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ระดับปริญญาตรี หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรบัญชีบัณฑิต และหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต
ว่าเราเนี่ย เรารักตุ๊กตาตัวนี้มากตุ๊กตาเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจของเรา แล้ววันหนึ่งเนี่ยตุ๊กตานี้มันหายไป
หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนได้มาตรฐาน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้เรียน และด้วยสื่อที่ทันสมัย บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ระหว่างผู้เรียนและอาจารย์ผู้สอน ผู้สำเร็จการศึกษา มีโอกาสก้าวสู่การเป็นนักวิเคราะห์วิจัย และสามารถทำงานในสถาบันการเงิน และองค์กรภาครัฐและเอกชน
จากไม่ใช่ สี่แสนหก จะกลายเป็น สี่แสนหกหมื่นหกพันสามร้อย ตัวเลข
หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ ด้วยเนื้อหาสาระที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของระบบมาตรฐานการบัญชีฉบับใหม่ ผู้สำเร็จการศึกษามีโอกาสก้าวสู่การเป็นนักบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี และนักบริหาร หลักสูตรบัญชีบัณฑิตได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาวิชาบัญชี ซึ่งถือเป็นความโดดเด่นของหลักสูตร หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต เปิดสอนในวิชาเอกการตลาด วิชาเอกการประกอบการและการจัดการ วิชาเอกการจัดการการค้าปลีก เพื่อตอบสนองการเติบโตและการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และปฏิบัติงานในรูปแบบสหกิจศึกษา จากสถานประกอบการจริง ผู้สำเร็จการศึกษาจึงมีโอกาสก้าวหน้าในวิชาชีพ และมีงานทำทันทีหลังสำเร็จการศึกษาเนื่องจากบัณฑิตหลักสูตรบริหารธุรกิจยังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างกว้างขวาง ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่น และเปิดโอกาสทางการศึกษา คณะได้พัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน งานวิจัย การบริการวิชาการ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยจัดให้มีการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ โดยได้จัดให้มีการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ ให้เป็นที่ยอมรับในแวดวงนักวิชาการและนักบริหารมืออาชีพ นอกจากการเรียนการสอนที่เข้มข้น คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ยังตระหนักถึงการเรียนรู้จากองค์กรภาคธุรกิจ โดยได้ร่วมมือกับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัท Central Retail Corporation จำกัด และสถาบันปัญญาภิวัฒน์ เพื่อพัฒนาสมรรถนะและเพิ่มประสบการณ์ให้แก่นิสิต โดยให้พร้อมทำงานทันทีเมื่อสำเร็จการศึกษาตลอดสองทศวรรษ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ มีความพร้อมในทุกๆด้าน โดยได้รับการพัฒนาต่อเนื่อง จากทีมคณะผู้บริหาร และคณะกรรมการประจำหลักสูตร รวมถึงคณาจารย์ผู้สอน ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ การสนับสนุนระบบบริหาร และการจัดการเรียนการสอนจากสำนักงานคณะ เพื่อการลดขั้นตอนการทำงาน การใช้เทคโนโลยีพัฒนางาน การจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการให้บริการ ด้วยบรรยากาศอันร่มรื่น ภูมิทัศน์ที่ผ่อนคลาย สะอาด สะดวก และสบาย ช่วยเพิ่มความพร้อมในการผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคมนอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน คณะยังได้ปลุกจิตสำนึกในคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกสาธารณะ ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อผลิตให้ได้บัณฑิตที่พึงประสงค์ รวมทั้งพัฒนางานวิจัยที่ตอบสนองชุมชนและสังคม คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ได้ขับเคลื่อนผลงานเป็นที่ประจักษ์ และสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศด้วยการตอบรับจากสถานประกอบการชั้นนำ ทำให้ผู้เรียนและผู้ที่สำเร็จการศึกษา ปฏิบัติงานในฐานะบุคลากรที่มีคุณภาพของหลายหน่วยงาน จนได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลเยาวชนระดับชาติ ข้าราชการดีเด่น และรางวัลโครงการงานประจำสหกิจศึกษาดีเด่นเป็นต้น ความสำเร็จเหล่านี้คือความภาคภูมิใจ จากรุ่นสู่รุ่น ที่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยทักษิณได้บ่มเพาะ และพร้อมก้าวสู่การเป็นคณะชั้นนำ ในการผลิตนักเศรษฐศาสตร์ และนักบริหารธุรกิจมืออาชีพ สมดังปรัชญาที่ว่า จัดการดี มีจริยธรรม นำการพัฒนาเศรษฐกิจ